ก็คืออาตรงๆเลยผมชอบคุณ คุณแม่ครัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ผมชอบ
ไม่ชอบ ชาตินี้ทั้งชาติจะไม่มองผู้ชายหน้าไหนใดๆทั้งสิ้น รู้ไว้ซะด้วย
หน้านี้ก็ไม่มอง
ไม่มอง ไม่ชอบทำไม
ไม่ชอบผู้ชายเลยเหรอ
ไม่ชอบ
ไม่มีสปงสเปคเลย
อยากรู้สเปคใช่ไหม
อยากรู้
จริงๆแล้วเนี่ยความผู้หญิง
อันนี้อันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรแต่คืออะไร
ก็พูดให้ฟังไง
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
คือจริงๆก็มีสเปคแต่ว่า ก็ไม่ได้อะไรมากมายขอแบบตัวเล็กๆสูงกว่ากันนิดนึง ไม่อ้วนนะ ไม่ชอบ
สเปคแบบนี้เลย
ใช่
เนี่ย ผมเนี่ยไม่อ้วน ผมนิดนึง
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
หมายความว่าผม ผมอยากจะขอหอมพุงคุณสักทีหนึ่งอ่ะ
ดูคนแก่เขาจีบกัน เป็นแบบนี้เอง
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
แก่ประสบการณ์
คือผม ว่ามันมีคนแอบดูเราปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่สนใจ
นี่
ซื้อ
นี่อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ขอหอม
เป็นผู้หญิงเสียหาย
หอมพุงทีหนึ่ง
ไม่ได้
แล้วจะไปเลย
อย่ามาพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้จะตบ
เอาแล้วเอาแล้วตอบแล้ว
ตบปากเลยนะตบปากเลยนะ
หอมแก้ม
เพี้ย
หอมแก้มก็ได้
เล้าหรือรู้ป่ะเป็นคนที่เล้าหรือมากเลยรู้ป่ะ
เล่นตัวจังวะ ฮะ หอมที่เดียวเนี่ยมันเป็นอะไรมันจะตายไง
อีกคนก็
ยืนเฉยๆ
เล่นตัวอีกคนก็ขอไปทั่ว
แป๊บนึง
ขอขอเพื่อเผื่อเขาให้
เธอยืนตรงนี้แป๊บเราไม่มีอะไรต้องคุยกันละเดี๋ยวพี่จะไปคุยกับไอ้ข้างบนแป๊บ อะไรของมันวะ
มองไม่เห็นสิ
เออก็ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
ยืนเฉยๆก่อน
เล่นให้มันดูมันกำลังโตมันได้จำ
หนูก็ไม่เคยเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เคยหยุด
แรง
ก็เลยลิเกทุกวันไงหยุดที่ไหนอ่ะ อันนี้ทำอะไร
ขับรถตลอด
มอง มองคนมองคน
เหรอ
เดินทางตลอด
เดี๋ยวพาไปเชียงใหม่
ไม่ไป
พาไป
ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
พาไปเที่ยว
พี่อย่าทำอย่างนี้
อะไร
หอมแก้ม
ฮะ
อนุญาต แต่ทำอะไรก็รีบทำเดี๋ยวคนมาเห็น
มาหอมนะหอมเออหอมหอมหอม
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเลย
ทำอะไรกันอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเอ้ย
ทำอะไรกัน
ซักผ้าครับ
ซักผ้าไหนผ้าไม่เห็นมีผ้าเลย
อ๋อไม่เห็นหรอกมันเป็นผ้าบลูทูธ
ผ้าบลูทูธ
ใช่ใช่
กินถั่วงอกไหมคะชอบกินถั่วงอกไหมจริงถั่วงอกมีเยอะปลูกเองค่ะ ปลูกเอง
ทำไมอ่ะ
อ้าว จะทำก๋วยเตี๋ยวไปให้พอดีเลย
ยังไงอ่ะ
ยังไง
อ๋อมาจีบเหมือนกันเหรอ
มาถึงก่อนตั้งนานแล้ว